สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้บ้านนิยายขอเสนอ เรื่องจริงที่นำมาเล่า เพื่อตีแผ่ให้เห็นถึงบาปบุญคุณโทษ เรื่อง กฎแห่งกรรม ซึ่งประพันธ์โดยคุณทอเลียงพิบูลย์ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ เวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ ในวันนี้ขอเสนอตอนที่มีชื่อว่า ความลับในดงดิบ ตอนที่ 6 ค่ะ เมื่อทุกคนตั้งสติให้มีจิตใจเข้มแข็งแล้ว ก็ช่วยกันยกฝาโลงขึ้นพร้อมกันทันที สิ่งที่เราเห็นในโลงนั้น เราแทบผงะหงายหลัง ที่ได้เห็นร่างปีศาจครึ่งผีครึ่งคน แต่ร่างมันเล็กลงมาก ขนาดคนธรรมดา มีขนยาวตามหน้าตามตัว แต่น่าเกลียดน่ากลัว ลืมตาโพลง เขี้ยวงอกออกมานอกปากสองข้างแหลมคม ตากลมแดงเป็นเปลวไฟ จ้องอย่างแสดงความโกรธจัดและอาฆาต แสดงอยู่ในดวงตา แม้มันจะไม่กระดุกกระดิก เคลื่อนไหวไม่ได้ แต่สีหน้ามันดูแล้วน่าสยดสยอง คนใจอ่อนเห็นแล้วคงจะกลัวจนเป็นลมเสียสติแน่ ผมและเพื่อนๆ แม้จะมีความตื่นเต้นหวาดกลัวอยู่บ้าง แต่ก็ดีใจที่ได้มีโอกาสทำลายซากของมันให้สิ้นลง จะได้ไปผุดไปเกิดเสียที เสียงเพื่อนคนหนึ่งในจำนวนอาสาสมัคร8คนถามผมว่า เราจะทำลายมันยังไงดี ผมก็บอกว่า ฆ่ามันซะสิ แล้วเผามัน เพื่อนผู้นั้นและคนอื่นๆ ต่างก็ยกมีดดาบขึ้น แล้วจ้วงลงไปที่ร่าง ซึ่งนอนสงบนิ่งอยู่ในโลงศพ แต่เมื่อมีดและดาบกระทบตัวมัน รู้สึกว่าไม่ระคายผิว เหมือนหนังหนาและเหนียว จะจ้วงฟันแทงเต็มแรงเท่าใด ก็ไม่สามารถจะทำลายมันได้ ผมจึงพิจารณาดูแล้ว ก็สั่งให้ขุด ยกหีบขึ้นมา แล้ววางขวางปากหลุม ใช้ไม้แห้งและฟืนใส่ลงไปในหลุม เพื่อจะได้สุมไฟ ก่อนที่จะทำอะไรลงไป เราได้เห็นตัวหนังสือจารึกไว้อยู่หัวโลงศพ แต่รู้สึกเสียดายที่หนังสือนั้นไม่ใช่หนังสือเมืองเหนือ เพราะพวกเราไม่มีใครอ่านออก มันเป็นหนังสือม่านหรือพม่า แต่ก็ไม่แน่ใจ ได้แต่เดาไม่รู้ผิดหรือถูก ฉะนั้นเราจึงไม่รู้อะไรในเรื่องผีดิบตัวนี้ว่าเป็นใครมาจากไหน เพราะชาวพม่าที่มาในขบวนเราก็ไม่ได้มาด้วย คงเฝ้าอยู่ค่าย เมื่อเราได้เอาฟืนใส่ไว้และเตรียมไว้พอที่จะเผาให้ซากศพไหม้ เอาน้ำมันเชื้อเพลิงราดไปที่ซาก เมื่อเอาคบเพลิงที่ติดตัวมาจุดไฟใส่ไม้ที่ใต้โลง แต่ไฟก็ไม่ลุก ใช้ดาบฟันแทงมันก็ไม่เข้า เอาไฟเผามันก็ไม่ติด พวกที่ยืนดูอยู่ภายนอกชักใจคอไม่ดี ต่างก็เกิดไม่สบายใจ แม้แต่พ่อเลี้ยงก็แสดงสีหน้าเป็นทุกข์ร้อนใจ เพราะมันยังมีอำนาจอาถรรพ์ ผมคิดได้ว่าหลวงพ่อบอกว่า ต้องใช้ไฟจากแสงอาทิตย์ ไฟธรรมดาทำอะไรมันไม่ได้ ผมคิดแล้วก็ขอยืมแว่นตาของพ่อเลี้ยง แล้วส่องกับดวงอาทิตย์ให้ติดกับคบเพลิง ซึ่งชุ่มด้วยน้ำมัน ใช้ใบไม้แห้งอยู่บน เมื่อแสงแดดแรงกล้าของดวงอาทิตย์ส่องเข้ากับกระจกแว่นขยายจนเกิดความร้อน ไม่ช้าไฟก็ติดคบเพลิง พวกเราก็นำคบเพลิงมาต่อไฟกันเข้าหลายอัน แล้วก็ใช้ไฟธรรมชาติจากแสงอาทิตย์ สามารถทำให้ไฟลุกได้อย่างแปลกประหลาด เราก็พากันดีใจว่า คราวนี้คงจะไม่สิ้นซากหมดกันเสียที แต่แล้วเหตุการณ์แปลกประหลาดก็เกิดขึ้น เพราะร่างนั้นคล้ายจะมีชีวิตขึ้น แต่ได้รับทุกข์ทรมาน เพราะร่างนั้นเหมือนถูกมัดไว้แข็งทั้งตัว ได้แต่หน้าเบี้ยวบูด บิดส่ายไปมา คล้ายจะถูกความร้อนทรมานแสนสาหัส ผมเองก็ยังรู้สึกสงสาร ไม่รู้จะแก้ไขอย่างไรดี ให้ร่างนั้นมันตายสงบ จะได้ไม่ทรมาน ก็นึกขึ้นได้ว่า ลูกธนูทำลายที่หลวงพ่อบอก ซึ่งมีอักขระเลขยันต์ ก็ดีใจจึงยกคันธนูและลูกธนูทำลายขึ้นจบ ขอให้ซากนี้อย่าได้ทุกข์ทรมานต่อไป แล้วก็พาดลูกตั้งเป้าหมายไปตรงร่างตรงกลางหัวใจ แล้วก็ปล่อยลูกธนูยิงออกไปจากคัน เสียบหน้าอกทะลุหลัง ทุกคนเห็นเลือดไหลพุ่งออกมาจากร่างตรงแผลธนูนั้นมากมาย แต่ก็แปลก คิดว่าเมื่อเลือดออกแล้ว ไฟคงจะซาเพราะเป็นน้ำเลือด แต่ตรงกันข้าม น้ำเลือดนั้นกลับทำให้ไฟลุกโหมขึ้น คล้ายกับเลือดนั้นเป็นน้ำมันเชื้อไฟ ตัวเจ้าผีร้ายก็ค่อยๆยุบเล็กผอมลง เพราะเลือดมันออกมาหมด มันผงะ 2-3 ครั้งแล้วก็นิ่งไป ร่างผอมลงกลายเป็นร่างผีตายซากมานานปี เราก็เร่งช่วยกัน หาไม้แห้งมาเผามัน ให้มันสิ้นซากที่แฝงวิญญาณร้ายให้สุดสิ้นไป ผมนึกถึงหลวงพ่อสั่งไว้ว่า ถ้าได้ตัวผีดิบ เผาซากมันแล้ว ให้เอาลูกธนูและคันธนูที่มีอักขระใส่ลงไปในไฟด้วย เพราะหมดความจำเป็นแล้ว ผมจึงหยิบคันธนูซึ่งมีคุณล้ำค่า ใส่ลงไปในไฟอย่างแสนเสียดาย ทันใดนั้น ไฟก็ลุกโชติช่วง สูงเป็นลำตาลขึ้นมาทันที ด้วยพวกเราช่วยกันคนละไม้คนละมือ โหมไฟอาถรรพ์ที่เกิดจากดวงอาทิตย์ เปลวไฟลุก เกิดควันขาวดำจับท้องฟ้า ร่างซากของผีร้ายกำลังจะสูญสิ้นไปพร้อมกับความชั่วร้าย ซึ่งสิงอยู่ในป่าช้านานเพียงไร ไม่มีใครทราบประวัติ ร่างผีร้ายกำลังจะกลายเป็นเศษเถ้าถ่าน ควันขาวลอยพุ่งขึ้นท้องฟ้ารวดเร็วแล้วกระจายออก เสียงไม้กำลังไหม้ดังเปี้ยเปี้ย ตลอดทั้งโลงศพก็ไหม้หมด ควันที่พุ่งขึ้นแรงสู่ท้องฟ้าสีขาวก็ม้วนตัว แงนดูท้องฟ้าแล้วจะเห็นควันที่ม้วนตัวเข้าพวก กลายเป็นตัวคนลอยขึ้นไปเป็นจำนวนมาก เกิดขึ้นแล้วก็ลอยหายจางไป แล้วก็ได้ยินเสียงคล้ายคนหัวเราะอยู่บนอากาศ เหมือนคนมีความสบายใจ เป็นสิ่งอัศจรรย์ยิ่งแก่ผู้พบเห็นในวันนั้น ผมคิดว่าเป็นวันที่ผมมีทั้งตื่นเต้น ทั้งตกใจ ทั้งหวาดกลัวและกล้าหาญ ซึ่งผมไม่สามารถจะลืมผีดิบที่กำลังอาละวาดและแผดเสียง ตลอดจนการทำลายซากให้สุดสิ้นไปในกองไฟได้ เหตุการณ์ในวันนั้นเป็นประวัติการณ์ในชีวิตอย่างไม่มีวันลืม จะมีใครบ้างได้เกิดมาพบกับสิ่งที่ผมคิดว่าแปลกประหลาดที่สุดในโลก คิดว่าน้อยคนนักที่จะได้พบเหตุการณ์ที่มหัศจรรย์เช่นนี้ หลังจากเราได้ทำลายซากผีดิบสิ้นสุดลงแล้ว ทุกสิ่งในป่าช้าเข้าสู่ความปกติ ทุกคนหายหวาดกลัว เรากลับค่ายพัก ต่างหน้าชื่นตาบานยิ้มแย้มแจ่มใส คล้ายทหารที่ไปชนะสงครามกลับมา แต่เราก็ยังมีคนนอนป่วยจะต้องรักษาพยาบาลอีก 11 คนในค่ายพัก วันนั้นเราใช้เวลาเพียงค่อนวันก็ได้ทำลายซากผีดิบลงได้สำเร็จ โชคเข้าข้างเรา หากว่าวันนั้นเกิดไม่มีแสงแดดจากดวงอาทิตย์ ท้องฟ้ามืดมัวฝนตก ก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขอย่างไร อะไรจะเกิดขึ้น คิดขึ้นมาก็เสียวหัวใจเหมือนกัน เมื่อผมกลับมาถึงที่พักบ่าย ก็รีบไปเยี่ยมเพื่อนที่นอนป่วยอยู่ ก็ได้ความว่า คนอื่นๆ เขาพอจะลุกขึ้นกินอาหารได้บ้างแล้ว แต่อีก3คนรวมทั้งเพื่อนของผมนั้น ยังไม่สามารถลุกขึ้นนั่งได้ ส่วนเพื่อนทั้งสอง ไม่ลืมตา หมดสติ ไม่พูดจา อ่อนเปียก หมดแรง หมดกำลัง อาการไม่ดีขึ้นมากนัก ผิดกับคนอื่นๆ ส่วนนายจินดา แม้จะมีอาการหนัก ก็ยังเบากว่าเพื่อนทั้งสอง แต่พูดจาเพ้อ ลุกขึ้นไม่ได้ แต่ก็พอมีกำลังพลิกตัวไปมาได้ หมอให้แยกห้องนายจินดาไว้ต่างหาก แยกจากกัน เพราะคิดว่านายจินดานั้นยังมีโอกาสหาย ส่วนเพื่อนทั้งสอง หมอไม่รับรอง เมื่อเราได้ปราบผีไปได้เราก็ดีใจ แต่เราก็หนักใจ เพราะคนป่วยในขบวนของเรา 11 คน แม้ 8 คนจะค่อยปกติ แต่เขาก็ยังไม่แข็งแรงพอที่จะออกเดินทาง หากจะทอดทิ้งปล่อยไว้ก็ไม่ได้ อีก3คนยังมีอาการหนัก ครั้นจะหอบหิ้วเอาคนป่วยไปด้วยก็ทำไม่ได้ ทำให้พ่อเลี้ยงมีความหนักใจมาก จะหาคนหามหาบเพิ่มเติมก็ไม่มีคน จำใจเราก็ต้องเสียเวลาพักแรม เยียวยารักษากัน ที่ที่ราบตำบลบ้านร้างนั้นให้ถึงที่สุด ไม่มีกำหนดที่จะออกเดินทางต่อไปเมื่อใด คิดว่าหายเมื่อไหร่ก็ไปเมื่อนั้น ยอมเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายต่อไป สภาพของป่าเข้าสู่ปกติเหมือนสัญชาตญาณของพวกสัตว์รู้ดี ต่อมาเราก็ได้ยินเสียงไก่ป่าขันเสียงก้อง สัตว์ป่าร้องมาแต่ไกล ต่อไปพวกสัตว์ป่าก็จะได้อยู่กันด้วยความร่มเย็นเป็นสุข แต่แล้วอาการของหนานเปงกับสางอุ่นเรือนก็ไม่ดีขึ้น ไม่ช้าทั้งสองก็ตายลง ผมมีความเสียใจมากที่เพื่อนทั้งสองได้ตายกลางทางในป่าในดงเช่นนี้ แม้จะรู้ว่ามีเรื่องไม่ดีในตัวเพื่อนก็อดสงสารไม่ได้ เป็นอันสิ้นสุดชีวิตของเพื่อน ความลับต่างๆสูญสิ้นกันไป ยังเหลืออีกคนหนึ่ง คนที่ชื่อจินดา ที่กำลังมีอาการค่อยๆดีขึ้น นอกนั้นหายป่วยเกือบปกติหมด วันต่อมาหลังจากนานเปงและสางอุ่นเรือนตายแล้ว มีคนมาตามผมให้ไปหาคนป่วย บอกว่าคนป่วยทำท่าทางว่าอยากจะพบ สงสัยว่าจะมีเรื่องอะไรกับผมอีก เพราะเพื่อนของผมสองคนก็ได้ตายไปแล้ว โดยไม่ได้พูดจาสั่งเสียอะไรให้ผมรู้เรื่องเลย ทางพ่อเลี้ยงกำลังขอความเห็นว่า จะจัดการกับศพทั้งสองอย่างไรดี ใครมีความเห็นอย่างไร ผมมีความเห็นว่าควรจะเผาให้สิ้นซากไป แล้วให้หมอรายงานว่าตายด้วยพิษไข้มาลาเรียอย่างแรง ถ้าไปรายงานตรงๆว่าถูกผีดูดเลือดตายก็พิสูจน์ไม่ได้ ไม่แต่เขาจะหัวเราะเยาะอย่างเดียว เรื่องราวก็คงไปกันใหญ่โต ทุกคนก็เห็นด้วยในเหตุผล เมื่อมีคนมาตามบอกว่าคนไข้อยากพบ ผมก็สงสัยว่า แกต้องการอะไรจากผม ทั้งผมก็ไม่ค่อยชอบหน้าแกนัก ผมไม่ชอบคนยโส แต่เมื่อแกเจ็บหนัก ผมก็ต้องรีบไปหาแกยังสถานที่นอนป่วย ซึ่งบัดนี้เขานำคนไข้มานอนป่วยในบ้านร้าง เพราะเห็นว่าปลอดภัยแล้ว มีทั้งหมอและคนรับใช้อยู่พร้อม ผมเห็นสีหน้าคนไข้แจ่มใสขึ้นก็ถามว่า ได้ให้คนไปตาม อยากพบผมเหรอ จะให้ผมทำอะไรบ้าง ผมเห็นคุณรู้สึกว่าแจ่มใสสบายขึ้นมากแล้ว ไม่ช้าคงเป็นปกติ คนไข้พยักหน้าให้ผมนั่งลง รู้สึกว่าแกก็ไม่ค่อยชอบผมเช่นกัน ผมก็ทำตาม หมอกับคนรับใช้เห็นว่าอยากจะสนทนาตามลำพังก็เดินออกไป ปล่อยเราไว้สองคน คนไข้ถามว่า
คุณช่วยกรุณาบอกความจริงผมได้ไหมว่า เพื่อนคุณทั้งสองนั้น คือหนานเป็งกับสางอุ่นเรือน ส่วนชื่อหนานดีและหนานแก้วนั้น เป็นชื่อปลอมใช่ไหม
ผมบอกว่า
ใช่ ตามที่คุณเข้าใจถูกต้องแล้ว
คนไข้ถามอีกว่า
คุณคงไม่ได้รู้จักคนทั้งสองดีพอใช่ไหม
ผมตอบว่า
ผมรู้จักเหมือนที่ผมรู้จักทุกคน คุณมีอะไรจะบอกผมเหรอ
คนไข้นั่งคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า
ถ้าผมบอกกับคุณ ถ้าคุณไม่เชื่อผม เอาเรื่องนี้ไปบอกคนทั้งสอง มันก็จะเกิดยุ่งกันใหญ่
ผมสั่นหัวแล้วบอกว่า
โอกาสอย่างนั้นเห็นจะไม่มีอีกแล้ว
คนไข้ถามเพราะความสงสัยว่า
หมายความว่าอะไร
ผมตอบว่า
หมายความว่า เขาทั้งสองตายซะแล้ว
พอผมพูดเท่านั้นก็รู้สึกคนไข้ตื่นเต้นตกใจขึ้นมาทันที แล้วรีบถามว่า
เป็นอะไรตาย
ผมตอบสั้นๆว่า
เป็นไข้
คนไข้บ่นพึมพำซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าพูดอะไรบ้าง แล้วถามว่า
ในตัวค้นพบมีของอะไรบ้างไหม
ผมบอกว่า
มี และพ่อเลี้ยงก็เก็บรักษาไว้เพื่อมอบให้กับทายาท
คนไข้ก็ไม่สนใจจะซักถามผมอีกต่อไป แกถอนหายใจแล้วพูดว่า
เมื่อตายก็ดีแล้ว สิ้นเรื่องกันที และคุณคงไม่รู้เรื่องราวของคนทั้งสองดี ผมจึงอยากจะเล่าให้ฟัง คนทั้งสองเป็นนักหักหลังมนุษย์ก่อความชั่วร้าย โกงทรัพย์สินของคนอื่นมาเป็นของตัว เคยคิดหักหลังคนมามากแล้ว ครั้งหลังแกได้ทำความชั่ว โดยทั้งสองร่วมกันทั้งต้มและตุ๋นทั้งชายหญิงสาวแก่แม่ม่าย บางคนก็ฆ่าตัวตายเพราะหมดตัว คุณสืบถามได้ ผมพูดจริง ที่สุดก็ไม่สามารถเข้าสังคมได้เพราะสร้างศัตรูมาก เขากำลังคอยติดตามล่าจะเล่นงานกำจัดแก คนทั้งสองรู้ตัวดีจึงรีบเอาตัวรอดเปลี่ยนชื่อเข้าอยู่ในป่าดง คิดว่าคงไม่มีใครรู้จักและตามพบ
ผมฟังแล้วก็ไม่เชื่อนัก ทั้งคิดว่าเมื่อคนเราได้ตายไปแล้ว ความดีความชั่วก็ควรจะหมดและอโหสิกรรมกันให้พ้นไป แม้จะมีความชั่วร้ายไม่ดี แต่ผมก็ไม่พูดอะไร แกเห็นผมนิ่งก็พยายามเล่าเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อให้ผมเชื่อ แต่ผมมีความสนใจน้อยเพราะคนทั้งสองก็ตายไปแล้ว ไม่สามารถต่อปากต่อเสียงลบล้างคำกล่าวหาได้ เรื่องควรจะยุติลงได้แล้ว ผมจึงไม่อยากรู้ความลับของเพื่อนต่อไป แต่คนผู้นี้ก็พยายามชักชวนให้ผมสนใจ ที่สุดผมก็อดทนไม่ไหวจึงถามไปว่า
เหตุใดคุณจึงพยายามชักจูงให้ผมอยากทราบการหักหลังใครด้วยวิธีไหน และคุณคือใคร ถ้ากรุณาเล่าความจริงให้ผมฟังแล้วก็จะพิจารณาดู
ชายผู้นั้นท่าทางอึกอักเหมือนพูดอะไรไม่ออก ที่สุดก็พูดออกมาด้วยความยากลำบากว่า
ความจริงผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรอีก เวลาเนี้ยผมมีกรรมหนักทุกข์หนักหาความสุขสงบไม่ได้ ชั่วตามล้างชั่วกรรมตามสนอง ผมถูกขู่บังคับให้ผมพูดความจริงให้คุณรู้
ผมสังเกตเวลาที่แกพูดรู้สึกว่าเสียงสั่นผิดปกติ พยายามฝืนไม่อยากพูดแต่เหมือนมีความรู้สึกหวาดกลัวแฝงอยู่ในเบื้องหลัง เมื่อผมได้ยินว่ามีการถูกขู่บังคับให้พูดความจริงเกิดมีความสงสัยว่า ใครหนอมาขู่เข็น ทำไมต้องให้บอกความจริงแก่ผม นึกไม่ออกเรื่องจะไปกันใหญ่แน่ ทำไมผมจึงต้องเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ผมเป็นคนสำคัญอะไรที่จะต้องมาบอกผม เมื่อถึงขั้นนี้ผมก็บอกว่า
เอาล่ะ ผมอยากจะฟังความจริง อยากรู้ว่าใครขู่เข็นบังคับคุณ โปรดเล่าความจริงให้ฟัง ถ้ามีเรื่องอะไรไม่เป็นความจริงแล้ว ผมก็จะไม่ฟังเป็นอันปิดฉากกันได้เลย
ชายผู้ที่เคยแนะนำตัวกับผมว่าชื่อจินดา ซึ่งคิดว่าคงเป็นชื่อปลอม แกก็ทำท่าอ้อนวอน เพราะรู้สึกว่า มีสิ่งหนึ่งลึกลับที่คอยบังคับให้แกพูด ขอให้ผมรอฟังให้จบก่อน แกรับว่าจะเล่าความจริงให้ฟังทุกถ้อยคำ ผมก็พยักหน้าตกลง แต่ผมคิดว่าแกเพ้อ ผมไม่เชื่อแต่ก็นั่งฟัง แกเริ่มเล่าว่า นานเป็นกับสางอุ่นเรือนนี้เป็นคนค้าฝิ่น ซึ่งซื้อจากพวกฮ่อ แล้วนำไปขายอีกต่อหนึ่ง แต่เป็นธรรมดาของการค้า ยิ่งเป็นของเถื่อนก็ยิ่งมีกำไรมากมายหลายเท่าตัว เพราะเป็นสิ่งต้องห้ามที่ผิดกฎหมาย แต่ทั้งสองไม่ซื่อตรง ชอบหักหลังคนซื้อหรือผู้ร่วมงานด้วย เมื่อขายฝิ่นได้แล้ว ผู้ซื้อก็ลักลอบเอาฝิ่นลงไปขายทางใต้ ซึ่งเมื่อคนทั้งสองรู้ว่าจะลักลอบขนฝิ่นทางใด เมื่อไหร่ เวลาไหน ที่จะลำเลียงลงทางใต้ได้ปลอดภัย คนทั้งสองก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่ไปคอยดักจับฝิ่นเถื่อน แล้วก็ขอรับรางวัลจากรัฐบาลอีกต่อหนึ่ง ฉะนั้น ผู้ค้าฝิ่นบางคนที่เห็นว่ากำไรดี เมื่อค้าได้ครั้งสองครั้งก็จะตั้งตัวได้ จึงหาทุนหยิบยืมหรือจำนำจำนองเอาทุนไปค้าฝิ่น ที่สุดเมื่อคนทั้งสองขายทั้งฝิ่นและคงบอกเจ้าหน้าที่ให้มาจับ ได้กำไรจากฝิ่นและได้เงินรางวัลนำจับ จึงทำให้คนที่ไม่รู้เท่าหลงไว้ใจจนต้องหมดตัว ต้องถูกจับ ต้องไปถูกจองจำเพราะความผิดก็มีไม่น้อย ถ้าเป็นหญิงแม้จะไม่ถึงถูกจับ เมื่อหมดตัวก็เสียใจมักฆ่าตัวตาย แม้การรับสินบนเป็นความลับก็จริง แต่เมื่อโดนซ้ำกันมากรายก็ชักสงสัย ที่ซื้อมาจากคนขายรายเดียวกันเช่นนี้ ไม่นานก็สืบทราบเบื้องหลังของการหักหลัง พวกที่ถูกหักหลังสิ้นเนื้อประดาตัว เพราะความโลภหวังรวยทางลัด ค้าของผิดกฎหมาย แต่เมื่อความแดงขึ้นเช่นนี้ ก็รู้แล้ว เมื่อไปทำกับผู้มีอิทธิพลว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อผมรู้เช่นนี้ก็ตื่นเต้น นึกอยู่ในใจ มีหน้าเล่า เพื่อนทั้งสองมีเบื้องหลังที่แสนสกปรกโสมมอย่างนี้ จึงไม่กล้าเล่าให้ผมฟัง เมื่อชายชื่อจินดาพยายามให้ผมเชื่อ ผมก็บอกว่า
เอาละเรื่องนี้ผมเชื่อว่าเป็นความจริง เพราะผมดูท่าทางทั้งสองคนเคยแสดงเป็นเสี่ยใหญ่ เอาเหตุผลเข้าประกอบด้วย ก็ไม่มีข้อสงสัยอะไรอีก คราวนี้ผมแน่ใจว่าคุณไม่ใช่เจ้าหน้าที่ซึ่งจะมาคอยจับกุม แล้วคุณคือใคร และชื่อจินดานั้นก็ไม่ใช่ชื่อจริงเหมือนกันใช่ไหม
ชายผู้นั้นตอบไม่ค่อยเต็มคำว่า
ใช่ ผมไม่ได้ชื่อจินดา
ผมถามซ้ำว่า
แล้วคุณปลอมชื่อเสียงมาเพื่ออะไร คงจะมีอาชีพอย่างเดียวกัน
ชายผู้นั้นตอบว่า
เปล่า ผมไม่ได้
แล้วก็นิ่งไม่พูดอะไรอีก และผมก็ไม่อยากถามอะไร แกจะชื่ออะไรก็ไม่สำคัญ ผมไม่สนใจอีก เมื่อแกจะตอบหรือไม่ตอบก็ไม่เกี่ยวข้องกับผม แต่ผมสังเกตแกจะตอบอะไรสักคำ แกรู้สึกว่าตื่นกลัวมาก กว่าจะตอบได้แต่ละคำก็เสียเวลามาก ผมเบื่อที่จะรับรู้เหตุการณ์ที่แกตอบ แม้อยากจะรู้ว่า วิญญาณใครบังคับให้มาบอกกับผม แต่ก็ไม่จำเป็นสำคัญอะไรกับผมนัก จึงบอกแกว่า
ไม่เป็นไร คุณไม่บอกอะไรกับผมอีก ผมก็จะกลับละ เพราะไม่มีเรื่องอะไรที่จะเกี่ยวข้องกับผม และผมไม่มีจิตใจสกปรกเช่นนี้เลย
แต่ชายผู้นั้นแสดงกิริยาตกใจ แสดงความกลัว อ้อนวอนเสียงสั่นๆว่า
โอ้ โปรดเถอะครับ ถ้าคุณไม่อยู่ฟัง ผมตายแน่ โปรดอยู่ก่อนเถอะครับ
ผมลุกขึ้นออกมา ไม่ยอมฟังคำวิงวอนอะไร เพราะคิดว่าเอาเหตุผลอะไรมาพูดที่มีการขู่เข็นให้มาเล่าสารภาพเรื่องกับผม ทั้งที่ผมก็ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ ฟังแล้วผมก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร แกเหมือนคนเสียสติ เสียงอ้อนวอนอย่างกับเด็กทารก กริยายโสเหมือนแสดงตอนต้นๆไม่เหลืออีกเลย เมื่อผมเดินออกมาแล้ว ยังได้ยินเสียงแกอ้อนวอนเสียงละห้อยอย่างน่าสงสาร แต่ผมก็ไม่ยอมกลับเข้าไปอีก ผมเดินคิดถึงคำพูดของแก คิดถึงกริยาท่าทางแก เหมือนจะตื่นกลัวตลอดเวลา ผมคิดว่าแกคงเป็นโรคเส้นประสาท หรือเป็นบ้าเพ้อฝันแน่ เมื่อผมกลับมาถึงเต็นท์ที่พักแล้ว ผมก็หมดความเอาใจใส่ในคำพูดของแกต่อไป พอรุ่งเช้ามีคนมาบอกว่า นายจินดาคนป่วยได้ตายซะแล้วตอนกลางคืน ทำให้ผมตกตะลึง เพราะเมื่อวานนี้ ผมเห็นสภาพของแกเหมือนว่ากำลังจะหาย แต่ทำไมถึงตายง่ายๆ อุตส่าห์รักษาตัวจะหายปกติอยู่แล้ว คนที่มาบอกผมก็เป็นคนปฏิบัติพยาบาลเฝ้าไข้อย่างใกล้ชิด แกได้เล่าให้ผมฟังว่า หลังจากที่ผมเดินออกจากห้องแล้ว แกรู้สึกตกใจมาก แกพยายามขอร้องให้คนพยาบาลมาตามหาผม แต่คนเฝ้าไข้ไม่ยอม เพราะผมเพิ่งจะออกไป คงจะไม่ยอมกลับไปอีก แล้วแกก็เริ่มเพ้อ พูดอะไรออกมา ได้ยินคล้ายจะโต้ตอบในคนเดียวกัน มีสองเสียง แกพูดว่า
ผมพยายามเล่าให้เขาฟัง แต่เขาไม่ยอมฟัง มันไม่ใช่ความผิดของผม
แต่แล้วเสียงในคนเดียวกันตวาดว่า
มึงไม่อยากสารภาพถ่วงเวลาให้เขารำคาญไม่ใช่ความผิดของเขา ทำไมมึงไม่บอกให้เขารู้ว่ามึงหากินด้วยการรับจ้างฆ่าคน มึงทำไมไม่บอกความชั่วของมึงที่ฆ่าคนมามากแล้ว และมึงได้ค่าจ้างฆ่าคนครั้งนี้สูงมาก ทำไมมึงไม่บอกไม่เล่าให้เขาฟังให้หมด
แต่แล้วก็เปลี่ยนเป็นเสียงวิงวอน
โปรดยกโทษให้ผมด้วยเถิดผมตั้งใจอยู่แล้วแต่เขาไม่ยอมฟัง โอ้ยอย่าทำผมเลยผมกลัวแล้ว
แต่แล้วเสียงดุด่าก็เกิดขึ้นว่า
มึงกลัวเหรอ มึงกลัวเหรอ มึงรับจ้างฆ่าคนอื่นเขามามากแล้ว คราวนี้ถึงตัวมึงบ้างล่ะ ครั้งหลังมึงฆ่าคนแทงตรงไหน
และเสียงตอบอย่างกลัวจนสั่นเหมือนจะร้องไห้ว่า
ผมแทงเข้าข้างหลัง โอ๊ยโอ๊ยอย่าแทงผมเลยอย่าแทงหลังผมเลยอย่า ผมกลัว
ผมได้ฟังเล่ามาเพียงนี้ก็ขนลุกขึ้นมาทันที แกคงมีวิญญาณอาฆาตคอยขู่เข็นบังคับ แล้วชายผู้พยาบาลก็เล่าต่อว่า แกร้องครวญครางแสดงสีหน้าบิดเบี้ยว มือเท้าไปด้านหลัง แต่แล้วไม่รู้ว่าแกได้มีดมาจากไหนใช้มือไขว้ไปข้างหลังยกมีดขึ้นแทงหลังตนเองเลือดไหลพุ่งนอง ร้องครวญครางแล้วหงายหน้าแอ่นท้อง สักครู่เดียวเสียงไอแคกในลำคอแล้วมีเสียงครอก แล้วก็หมดลมขาดใจตาย ก่อนแกจะแทงตัวตายแกเหมือนคนบ้าประกาศชื่อและบอกว่า เป็นมือมีดรับจ้างฆ่าคนมามาก แต่หนีมือกฎหมายไปได้ทุกครั้ง เคราะห์ดีที่ชายผู้พยาบาลไม่ได้อยู่คนเดียว มีหมอและคนอื่นอีก 2-3 คนได้เห็นเหตุการณ์ประหลาดนี้เกิดขึ้นเพราะได้ยินเสียงดุด่าเสียงที่ร้องขอชีวิต ต่างได้ยินก็พากันดู ถ้าชายผู้พยาบาลอยู่คนเดียวคงเป็นผู้ต้องหาแน่เพราะถูกแทงข้างหลัง ใช้มือไขว้หลังแทงเอง ผมได้ฟังแล้วก็สะดุ้งในการตายอันแปลกประหลาด ชื่อจริงของแกนี้เป็นนักเลงชื่อดังแต่ไม่เคยเห็นตัวจริง แกเป็นมือมีดรับจ้างฆ่าคน กรรมหนักบาปหนักแกทำชั่วไว้มาก คงมีวิญญาณแค้นติดตามสิงและคอยทำลายแก ทำให้คิดถึงกรรมตามสนอง คิดถึงความตายของบุคคลทั้งสามต่างก็ได้รับกรรมหนักด้วยกัน เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไงติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ